อาเจียได้เป็นคนดังไหมลงคลิปน้ำเขาด้วยนี่
โอเคเข้าอีกแล้วครับ
กาวว่าดีไหมเนี่ย
สวัสดีสวัสดีไหมครับอ่ะสวัสดีครับผมกับอิสานคนโก้นะวันนี้เราจะไป
เอ้า จับเขียดจับเขียด
จับเขียดด้วยอุปกรณ์
พื้นบ้าน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อุปกรณ์พื้นบ้าน
ขวดน้ำ
ขวดน้ำนะครับอุปกรณ์พื้นบ้านเราจะไปคุบเขียดกันนะฮะเนี่ย
เขียด
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเป็นยังไงรอติดตามดูว่าเขียดมันจะมาอยู่ในนี้ได้ยังไง
น้ำ เออ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมอุปกรณ์
เออ
นะครับ
อธิบาย
นี่
ฝาขวดพลาสติกเลยเนาะ
นี่ฝาขวดพลาสติกครับเขาตัดมา เขาเอาฝามันซุบเข้าไปในขวดนี่ ท่อ พี วี ซี นี่เขาใส่ไว้เพื่อบ่ให้เขียดโดดออกแม่นบ่ครับอ่า ยามเขาไปคุบปุ๊บปุ๊บเขียดก็สิเข้ามาในนี่มาอยู่ในขวดออกไปใส่บ่ได้ครับ
คูบไหมกัน
คุบแบบนี้ครับคุบปุ๊บเอ้า ทำไมเกือบเอามาข้างเดียวกันแล้วผมจะใส่ยังไงล่ะครับผม ฮะ
ก็ใส่ไปข้างเดียวกันนึกว่ามีขาข้างเดียว
ว้าย ไม่ได้นะเกือบคนละข้างนะครับนี่นี่นี่มันคนละข้าง
ไม่รู้แล้ว
ท้ายรถท้ายรถ
ว่าแมนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเกือบไหมกัน
น่านั่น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 อยู่ใต้หันไปหาเอาอยู่ใต้เหล้า
อืม
เอาเปิดไฟหาเอาเปิดไฟ
บักพุ่มมันได้ไปทางเดียวกัน
เปิดไฟหามันสุกที่ใจเราเหมือนก่อน
เปิดตั้งแต่
แล้วเขาก็ใส่ถุงมือ
อ่ะอันนี้เอาไว้ โอ้ยอันนี้มันกิ้งน้อยนี่ว่าเขามันมันต้องได้พื้น
คู่เดียวกันรู้แล้วมั้ง
มันจะไปคุมเขียดบ่ไปน้ำมูดอก ย่างบ่ไหว
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
นี่นะครับอุปกรณ์คุบเขียด
อ่า
ถ้าติดตามนะครับวิธีไปหาเขียดที่หาแบบใดด้วยสิ่งนี้
อ่า
โอเคตามดูไปกันเลย
ไปป้าอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม ตอนนี้กำลังหามันวะ
เอานั่นดีโดดต้นนี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็นบ่เห็น
เอา
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบียเบียเบียตกเบีย
นี่ยังเย็นๆอยู่หลังเอาตัวไม่ก็ได้ตัวไม่ก็ได้ ตัวนี้ตัวเดียวดอกนะ
อืม เดี๋ยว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 ใจเย็น เทิงกูถือกล้องเนาะ เออจอดรถนี่เรา
มันจอดว่าได้
ที่
ท่านท่านดับเกียงรถมันแฉะก่อน
อ๋อ
มันมีโดดหนีเลย ท่านดับเกียง
กำลังหาเขียดอยู่เด้อครับตอนนี้เด้อ
นี่ไงลงมาตบเอาเห็นไหม ท่านเห็นเขียดไหม ท่านทำไมไม่เปิดไฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วท่านเอาไปตบมาสิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูกู
เอาเข้าป่าไปแล้วไปเห็นมีคาดบัน
เออ
เนี่ยตัวหนึ่งกำลังกระโดดอยู่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ก้อมไว้ก้อมไว้ รถมีคลัตช์ใส่เกียร์ปกติไว้นะใส่เกียร์ปกติไว้ มึงใส่เกียร์ปกติไว้เบิ้ลเครื่องไว้บาดนี้เดี๋ยวกูสิเป็นผู้คุบเอามึงถือกล้องให้กูนะ
รถมันใส่เกียร์ว่างยากก็ยังว่าเนาะ
เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวตัวไม่ด้วย
มาท่านนี้ท่านนี้ เดินไปเดิน
มันถึกอะ ขยับขยับ น่ะของอะไรมันอันนั้น
อืม
มันเล่าใส่ปอกเงา
อืม มันบ่โดดมันบ่โดด
เอาตัวใหม่ตัวใหม่
เออ นี่นะครับ
โดดเถอะแม่ มันคือบ่โดดวะ มันบ่โดดอ่ะตัวใหม่
เอาตัวใหม่
นี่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 
ตัวนี้บ่ผ่าน
คือช่วงแกะใช่หรอ หยุดหยุดหยุด ว้าเข้าบ้านแล้วนั่นนั่น
บ่เห็นแล้วเขาป้าแล้ว
ทำไม
หาตัวใหม่ หาตัวใหม่นะครับ
เอาครับการคุบเขียด นี่คือเขียดโม่นะครับ กรึบ เฮ้ยกระโดด เนี่ยของอะไรมันกระโดดไม่ได้นั่น
เอ้เขามาได้ขวดแล้วครับ
อ่า ของเรามันนั่นใส่อันนั้น
เออ
มันนั่นเราต่ออันนั้นขึ้น
โอเค ไหนเอามาโชว์ดิ
เราต่ออันนั้นมันขึ้นสูงโพด
นี่ครับมันมันมันเข้ามาอยู่ในขวดแล้วเนาะนี่เนาะ
อืม
นี่ตัวเขียดอ่าไปหาตัวใหม่ไปเรื่อยๆบัดนี้
เดี๋ยวหาตัวใหม่ อืม
ตอนนี้เขาก็คือให้มันอยู่ในขวดไปเรื่อยๆแม่นบ่
มันอยู่ในขวดไปเรื่อยๆ
อืม จนเขาพอใจเขายังไปเอาออกครับบัดนี้ก็หาตัวใหม่ไปเรื่อยๆครับ โอเคเนาะครับเนาะ ตอนนี้เห็นอีกหนึ่งตัวแล้วเด้อครับเด้อ
อืม อืม งุ่มถึกนี่ล่ะ
ขึ้นแล้ว
นั่นไงเข้าไปแล้ว
โอเค ตัวนี้ตัวใหญ่เลย เอามาแล้วครับนี่ครับ อยู่ในขวดแล้วเด้อครับเด้อไฟอาจจะส่องสว่างแน่ อืมได้แล้วโอเคไปหาอีก เขียดโม่เลยนี่
แต่อันนี้มันสูงยังวะ ก็จะตัดออกสักหน่อยได้เลย
บ่เข่าวะ
มันบ่โดดต้น
เออมันบ่โดด
มันขี่ข้านโดดหรอฮะ โดดเลยไหม โอ้ยเขียดมั่วขี่ข้านตัวนี้ อ่ามึงไง
<laughs> เอาจังได เอ้าโอ้มันงอมแล้ว
เข้าไป
โอ้ตัวนี้มันบ่โดดครับ
มันยาวโพด
อืม มันบ่โดดตัวนี้มันบ่โดด
วางมือ
สงสัยอันนี้มันยาวไปครับเดี๋ยวขอแต่งกัน
ปกติ มันต้อง สั่นก็นี่นะกะว่ามัน ปั๊บมันก็จะ มาเมียถ่ายคลิปน้องเขาก็ดิหาเทียได้เป็นคนดัง หาเทียได้เป็นคนดังมันลงคลิปน้องเขาด้วยนี่
โอเคเข้าอีกแล้วครับ ในนี้นะฮะ โอ้ตัวนี้นะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เข้าแล้วนะครับเข้าแล้วเน็ตส่องไฟมาดูเน็ตนี่
สามตัวคนอิ่มเลย
โอ้สามโตปนอิ่มครับอือหือ
เอา อย่าอย่าอย่าหงายจังซั่นหงายลงจังซี่ให้ลงทางนี้เอาทางนี้ลง
เออ
โอเค
อ่านี่แหละครับให้มันลงอยู่ใต้ขวดจังซี่มันปะนี่แหละครับ
แม่นครับย้ำเฮาย้ำเฮายางเฮาต้องถึงสิ
อืม
ครับเวลานั้นเฮาจังคุบแล้วให้เอาลงมาทางนี้เพราะว่ามันจังสิโดด
โอเคโอ้นี่แหละครับไปไปเรื่อยๆ
เอาบ่บ่มาถ่ายตอน
เห็นว่าของไฟจังอยู่ นี่ไงไฟจังอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
โดดบ่ทำ
เดี๋ยวมันโดดไปถึง
บอ
เปิดออกเปิดออกคุบออกเลย
เอามันก็โดดยากตายมันเถอะ
เอาคุบถือกล่องอยู่ถือกล่องอยู่คุบเอา
เปิดออก อย่าไปสูนตัวมัน
ปั๊บ โอ้โอ้นั่นนั่นนั่นปล่อยอยู่วะ อยู่ครับอ่ะอ่ะมานี่
ตัวนี้มันขี้เกียจกระโดด
อ่ะเอามาเปิดใจนี่กันทำ
เปิดกัน
นี่นะครับ
เงียบเด้แย่งแย่งหาอยู่
อันไหนนี่ โอ้สุดยอด เนี่ยครับ
เออ
เนี่ยโทรศัพท์กับเฮีย ออกยากโอ้เขียนมีแต่ตัวใหญ่ๆน่ะเนาะ
ขวดมันหน่อย
สาวหน่อย
อืมเหมือนไป
หมดแล้ว
อ่ะนี่น้ำ
เอาเบิ้ง
นี่ครับอยู่ในนี่แหละนี่นี่ขวดแรกเด้นี่
ขวดเดียวครับ
ขวดแรกเออขวดเดียวอ่ะเบิ้งขวดที่สอง อ่ะเตรียมขวดนี้นะ
โอ้ขอเอามาดู
เรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยครับขวดที่สอง
นี่ขวดที่สองแล้วเฮ้ยยกโซ่ดูขวดที่สอง
เอาเอาเอาวางเจอ
อ่ะวางวางลงวางลง ไฟไฟเน็ตมันยังเหลืองเออนี่แหละครับ โอ้เขียดอ่ะขวดที่สาม
ขวดที่สามครับ
เอ้าโทรศัพท์ก็ได้อย่าไปใส่ถุงเสื้อแม่ลุง
ถุงกางเกง
เหมือนยัง
โอ้ขวดไหม
เออนี่ขวดอ่อนขวดน้อยลงยากแน่จังน้อยมันมันค่าอยู่นั่น เนี่ยครับ โอ้ถือว่าผลประกอบการ แป๊บเดียวครับ เขาเอิ้นได้ยังนี่ได้มกไปนี่
มกแล้วครับได้มกแล้วแล้วแล้วง่าย
เออแล้วง่ายพอดี
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ออกจากขวดบ่ล้มครับ
นี่แหละครับ
ตัวใหญ่ออกจากขวดบ่ล้มครับไข่องตรง ปาดกบน้อย
<laughs> ทั้งกบหน่อยกบใหญ่แหละครับเอาเมื่อแหละครับว่าถ้าเห็นตามัน ขวดนี้ออกยากขวดนี้ออกยาก
อันแม่งเก้าตะกี้มันบอกว่าที่ผมยืนไปมันบอก
แม่นวะ
อันตะกี้แม่งแกงวดพุ่นนะฝนตกแห้งๆพุ่นนะ
น่ะ เจ้าไปเด้
เสียงเหล่านี้
โอ้มีแต่เขียดด้วยครับนี่ นี่ได้หลายเติบ นี่ถุงหนึ่ง แม่นปะนี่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 ถุงที่สองเนาะ
แมน
เนี่ยถุงถุงแรกอยู่ในนี่ นี่แหละครับอะไรเอออุปกรณ์ในการจับเขียด คุบเขียด ของอิสานคนโก้เป็นยังสี่แหละครับเนี่ยทีมงาน ก็ ขึ้นนี่ก็คงสิขอ พ่อซับนี่ครับครั้งหนึ่งครับโอ้ยนี่
อืมอืม
เอาถุงนั้นออกมาอีกเนี่ยนี่ เดี๋ยวนะครับไฟมันสะท้อนอยู่อืม
สต็อปไปก่อน
นี่แหละครับมันเป็นสองถุง รวมแล้วก็แหะโลอยู่เด้เนาะ
รู้ไป
อืมโลกว่าอยู่ ผมมาหา นี่ครับ
เห็นไหม
โอ้เห็นบ่ครับ เห็นบ่เห็นก็ต้องขออภัยเด้อครับ เด้อมันกลางคืนป้าดสองถุง ฮะ
เดี๋ยวมันโมไปเนาะ
ไปที่ใช้องค์มันติดเนาะ
เต้นออก
ไล่ปุ๊บไม่มัน
นี่แหละครับหนึ่งถุงแรก สำหรับการหาเขียดในวันนี้ด้วยขวดพลาสติก ใส่เวลาหาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ ส่วนอีกถุงหนึ่งกำลังหย่อนมันลงอยู่
สองชั่วโมงค่านั่งกินเหล้า
เอออีกสองชั่วโมง <laughs> โอเค ได้ซ้ำนี่กัน
ตั้งใจหา
เออ นี่ครับ
กินเหล้าซื่อ
ก็ถือว่า
ก็ตั้งใจหาดีๆหลายๆก็นี่
แล้วแรงแล้วง่ายนี่แหละครับ
หากินห่อเหล้าห่อเบียร์ไปนำ
อ่าเฮาหาวิธีนี่เฮาบ่ได้หักขาเขียดพร้อมเนาะ ขังได้โดนเขียดบ่ตาย
บ่มีไต
เออเขียดบ่ตายถือไว้ อืม
เดี๋ยวค่อยเอาใส่ถุงเดียวรถนะ
เดี๋ยวจังเล่า
ใช้เวลาหาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ได้เขียดโม่หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลพอดีเป๊ะเลยครับงามๆเลยครับเขียดโม่นี่
บ้านเฮา
นี่ครับ อ่าอุปกรณ์ในการหาก็คือนี่แหละครับ ขวดพลาสติก เอาเป็น เป็นว่าบ่ต้องคุบเนาะเขียดบ่ตื่น เออ
โอ้ยผมมีแต่ของมือเหรอคุบได้หลายมันได้หลาย
โอเคครับ
ได้หลายตัวนั่นเนาะ
ขนาดขนาดบ่ค่อย
ขนาดทั้งบ่ตั้งใจจับเลย
ครับ
บ่
นี่
อ่า
ขนาดบ่ค่อยมีเลยทาง
จับเล่นๆซื่อนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนเด้อครับ
ถือว่าบ่ค่อยมีเลยทาง
ที่เขามาเบิ่งอิสานคนโก้เนาะวิธีหาเขียดหรือจับเขียดอีโม
นี่แต่บอกพี่แกนจับซื่อๆเฮาบ่ได้ตั้งใจจับ
ถือว่าบ่ค่อยมี
เออเฮานั่ง
อืมถือว่า
หลายเลย
เล่นซื่อๆ
เขียดก็ว่ายมันเริ่มว่ายแล้วเนาะหลังจากที่ฝนมันหายไป
ว่าฝนบ่ตก
ฝนบ่มันมีเนาะ
เออฝนมันบ่ตก
ได้สมีที่ว่าหลาย
ได้ซ้ำนี่ในเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนาะได้เขียดหนึ่งกิโลนี่ก็ถือว่า
คันฝนลิ้นมันหลายกว่านี้
สุดยอดแล้ว อืม
ต้องฝนลิ้นลิ้นมันสิออก
ครับผม
มาหากินเงียกินหยัง
สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับทางช่องอิสานคนโก้ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe อิสานคนโก้ไว้นำนะครับผม มีอย่างดีๆสิมาเห็นในเบื้องใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เออ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ โอ้ชูอยู่ในถุงชูยังสิเซิงกันอยู่ติ
นี่แหละครับ เอาไฟออกดูไฟมันแจ้งไปมันบ่เห็นเขียดกบนั่นนี่ครับนี่ครับไต่กันประมาณสิบนาทีเนาะ
นาทีครับ
เออโอเค โอ้ย
เฮ็ดไม้ด้วย ย่างแบบคนเดียวมา ไอวิทย์เมาเด้อไม่คุบอ่ะ
โอ้มีเบียร์อีก มาหาเขียดยังหาเบียร์อยู่โอเคเนาะครับเนาะ